เวรกรรมนั้นคงไม่พา
ค่ำคืนนี้เรามาสนุกกับบนเวทีกันนะครับ กับนักร้องกับนักเต้น
น้องก็เลยเวหา ผมเกียร์ก็คงจะปวดเราก็ ยอมไว้เป็นเก่าจากคน ตอนของคน ที่มีของมาอยู่ด้วย
ฉลองงานสงกรานต์นะครับ เชิญท่านมาเที่ยวกันได้นะครับ ที่สะพานบ้านแป้นโป่งไส้หมู่ที่เก้านะครับ
ไม่มีปัญญา จะแต่ง บ้านเรานั้นเมืองเวีย เมือง ก็ไม่ ใครเล่านา เขาจะมารัก สี่ห้าวันผ่าน นมฟานก็ไม่เอาไป ผมเห็นเป็นสิ่งเศร้าใจ ร้องไห้
แค่คิดถึงปากน้ำโพ อยากกลับไปโอ้ยไปโอ้ยไปโอ้ยสบายเทคแคร์ อยู่ใกล้กระแสที่คิดและสมือเสมอวันไหนที่พ่อไม่แน่ก็อดเว ต้องพอใจ สดสดพี่น้องสดสดเด้อ เฮ้ยเฮ้ย ขอบคุณครับ ไปแล้วกัน
เดี๋ยวเขาจะเดินเป็น
ท่านสจธนาวุฒิเป็งขวัญนะเจ้าเนาะ แล้วก็ท่าน ท่าน กลาไปก่อนเนาะเจ้าวันนี้ก็ขอ เรียนท่านในอำเภอแจ้ห่มนะเจ้าเนาะท่านชาญจุดคงนะเจ้าท่านท่านสนพดลสุรินโทนะเจ้าเนาะแล้วก็กำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยสารวัตรแพทย์ทุกท่านแล้วก็ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง นักท่องเที่ยวทุกท่านนะเจ้าเนาะที่มาอยู่ในงานนี้นะเจ้าวันนี้ตังชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านของเราก็ได้จัดความสนุกสนาน เฮอกับพ่อแม่พี่น้องนะเจ้าในปีใหม่เมืองเฮานะเจ้าเนาะ ในวันนี้นะเจ้าสนุกสนานนะเจ้า ก็ขอเมื่อพ่อแม่พี่น้องเคารพกฎแล้วขอของนี่ตัวนะเจ้าเนาะ เจ้าอ่านอ่านโดยนะเจ้าเอาเพื่อจัดสนุกสนานมามาเต็มที่นะเจ้าในวันนี้นะเจ้า นะ
เอาไม่เสียเวลาขอเปิดงานเลยนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับทีมกำนันผู้ใหญ่บ้านที่จัด
สาวระบงดารินนะครับ
ครับเรียนท่านนายอำเภอสามจุดตรงอำเภอจังหวัด
สุรินทร์โหอู้เหกรรมนะเจ้าเนาะคนบ้านเฮาเนาะ
ผู้ใหญ่บ้านเนาะใน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทุกทุกคนนะครับ สวัสดีครับ
คุณเจ้า ไม่เป็นไร เอาไม่อยู่เนาะโอเคไม่เป็นไร ค่ะเอา ขอเชิญท่าน มีมามามาอยู่เจ้า เขาเป็นขวัญเจ้าที่ได้สนับสนุนเงินรางวัลให้
สำหรับคลิปนี้ค่ำคืนนี้จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
นักกีฬาในที่นี้นะเจ้า
ใครได้ติดตามสงกรานต์นี้ขอให้เที่ยวสนุกนะครับ
สนับสนุนในในปีนี้
เที่ยวสงกรานต์ให้สนุกทุกคนนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนพระพุทธ